ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทองโหราพยากรณ์ สวัสดีครับ ขอขอบคุณท่านที่ติดตามช่องทองโหราพยากรณ์ และขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมท่านใหม่ ขอขอบคุณที่กดติดตามช่องทองโหราพยากรณ์ คลิปนี้ก็เป็นคิวของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ช่องทองโหราพยากรณ์ วิเคราะห์อ่านดวงดาว ตามการโคจรของดวงดาว อ่านดวงดาวโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย พยากรณ์ด้านการงาน ด้านการเงิน ด้านความรักโชคลาภ สุขภาพ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชาวราศีสิงห์ ท่านที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ขอกำลังใจจากท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทองโหราพยากรณ์ทำคลิปดีๆอย่างต่อเนื่อง ในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า มีดาวหลายดวงโคจรย้ายราศี ดาวอังคารลอยอยู่ราศีมิถุนวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า และดาวอังคารจะเดินถอยกลับเข้าราศีพฤษภวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ดาวอาทิตย์ลอยอยู่ราศีตุลวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกห้า และดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีพิจิกวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ดาวพุธลอยอยู่ราศีตุลวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกห้า และดาวพุธย้ายเข้าราศีพิจิกวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ดาวศุกร์ลอยอยู่ราศีตุลวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีพิจิกวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ดาวหลายดวงโยกย้ายราศีจะมีผลต่อชาวราศีสิงห์อย่างไร ด้านการงานชาวราศีสิงห์มีดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะคือหน้าที่การงาน ลอยอยู่ราศีตุลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า ดาวศุกร์โคจรเข้าบ้านตนเอง ทางโหราศาสตร์เรียกว่าเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ กลอนโหรโบราณว่าดาวศุกร์สถิตราศีตุล การงานเจริญก้าวหน้าก้าวหน้า หน้าที่การงานก้าวหน้า มีทรัพย์สินบริบูรณ์มั่งมี มีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐาน มีเสน่ห์คนชื่นชอบ จึงบังเกิดผลดีด้านการงาน ด้านการงานมีความชัดเจน ในทางที่ดี การงานมีเกียรติยศ ชาวราศีสิงห์บางท่าน มีความเปลี่ยนแปลงด้านการงานในทิศทางที่ดี มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความสนับสนุนให้ความช่วยเหลือ ด้านการเงิน ชาวราศีสิงห์ มีดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนการเงิน ลอยอยู่ราศีตุลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกห้า และมีดาวศุกร์โคจรร่วมราศี ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความมั่งคั่ง ดาวศุกร์โคจรร่วม ราศีกับดาวพุธ ทางโหราศาสตร์เรียกว่า ดาวคู่ธาตุน้ำ คู่ธาตุน้ำคือการสนับสนุนกัน ดาวที่ส่งเสริมกัน จึงบังเกิดผลดีทางด้านการเงิน การเงินมีสภาพคล่องตัว ด้านการเงินมี การขยับดีขึ้น ชาวราศีสิงห์บางท่าน มีช่องทางหารายได้หลายช่องทาง ดาวพุธทำหน้าที่อีกหน้าที่คือดาวเจรจา ลอยอยู่ราศีตุล ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกห้า และมีดาวศุกร์โคจรร่วมราศี ทางโหราศาสตร์เรียกว่า ดาวคู่ธาตุน้ำ ดาวคู่ธาตุน้ำคือ ดาวที่สนับสนุนกัน ดาวส่งเสริมกัน จึงส่งผลดีทางด้านการเจรจาธุรกิจ การติดต่อธุรกิจ การนำเสนอการขาย ชาวราศีสิงห์ท่านที่ทำธุรกิจหรืออาชีพนักขาย ที่จะต้องมีการเจรจาธุรกิจ การติดต่อธุรกิจ การนำเสนอการขาย จะเกิดผลในด้านดี มีโอกาสสำเร็จ ชาวราศีสิงห์ท่านที่ทำธุรกิจ อาชีพนักขาย ถือได้ว่าช่วงเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า เป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีสิงห์ท่านที่ทำธุรกิจ ด้านความรัก ชาวราศีสิงห์มีดาวศุกร์ทำหน้าที่อีกหน้าที่คือ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิคือคู่ครองคู่สัญญา ลอยอยู่ราศีตุลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า ดาวศุกร์ย้ายเข้าเรือนตนเอง ดาวศุกร์อยู่ราศีตุล ทางโหราศาสตร์เรียกว่าเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ อีกทั้งมีดาวอาทิตย์โคจรร่วมราศี ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์ทางโหราศาสตร์เรียกว่า ดาวคู่สมพล คู่สมพลคือความสนับสนุนกัน ดาวส่งเสริมกันช่วยเหลือกัน จึงส่งผลดีทางด้านความรัก ชาวราศีเมถุน ท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงความรักดีอยู่ มีความลงตัวของความสัมพันธ์ความรักดี ด้านความรักยังไปได้ดี มีความเข้าใจกันดีสำหรับชาวราศีสิงห์ ท่านที่โสดอยู่ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เป็นราศีที่มีเสน่ห์ ชาวราศีสิงห์บางท่านได้พบเจอคนที่สนใจท่านเป็นพิเศษ ด้านสุขภาพ ชาวราศีสิงห์ ด้านสุขภาพ ช่วงเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ดาวยังมีบางช่วงจังหวะมีดาวแรงอยู่ ดังนั้นขอให้ชาวราศีสิงห์เอาใจใส่เรื่องสุขภาพ ดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ เพื่อระวังระมัดระวังการเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บ อาจมีบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่น่ากังวลเท่าใดนัก แต่จะผ่านไปได้ด้วยดี แต่สิ่งที่ควรระมัดระวังเกี่ยวกับการบาดเจ็บ การเดินทางไปไหนที่ต้องใช้รถยนต์ ไม่ควรขับรถอย่างประมาท ขับรถอย่างระมัดระวัง การขับรถในช่วงเวลากลางคืน ควรหลีกเลี่ยง ก่อนจบคำทำนาย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องทองโหราพยากรณ์ ขอขอบคุณอย่างยิ่ง